ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาว Facebook หรือว่า อีกช่องทางหนึ่งก็ ช่องทางทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็จะมีรีวิวคูโบต้านะครับ L3001DT นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ พวงมาลัย power นะฮะ นี่นะครับพวงมาลัย power ชักข้างมาจากเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ก็บุ้งจีจะมีปากบุ้งจีด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเอาไปใช้ในฟาร์มหรือว่า ใช้ตักมันนะครับได้หมดนะครับ ตัวนี้นะฮะ สวยๆนะครับ 4 wheel นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับรถ จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะตอนนี้ยางหลังก็จะเป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับยางขอบ 28 นะครับ ตอนนี้จะเป็นยางขอบ 28 นะครับยางสูงนะครับ รถ 30 แรงเนี่ยถ้าเป็น 30 แรงเนี่ยน็อตจะเป็นน็อตล้อ 8 ตัวนะครับ จะเป็น 8 น็อตนะครับเพลาท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผานขุดมันนะครับผานขุดมันตัวนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ ผานขุดมันใหม่นะครับ ตัวนี้ทั้งชุดนะครับ ทั้งชุดเลย พร้อมถ้าพร้อมผานขุดมันด้วยทั้งชุดอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ ถ้ารวมผานขุดมันด้วยนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ 230,000 บาทนะครับสตาร์ทเลย ยกวาง นะ ครับตอนนี้ยกสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ ครับ ครับ ความหงาย ครับ ครับหงาย ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ข้างหลังหางหลังหางหลัง นะครับ ระบบผลิตดีนะครับ ท่านใดสนใจเอาไปใช้ขุดมันนะครับตักมันครับอเนกประสงค์นะครับลากมันนะครับเอาวิ่งเลย เครื่องนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ นะครับท่านใดสนใจไปใช้ในไร่ในสวนนะครับในฟาร์มนะครับขุดมัน ได้หมดครับอเนกประสงค์ไม่ว่าจะไถจะแปรนะครับงานนางานไร่นะครับ ฉีดยานะครับลากแอร์บัสนะครับใช้ในสวนได้หมดนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรที่ 086-102-6521 นะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 230,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีบุ้งจีตักนะครับแล้วก็ผานขุดมันนะครับ ท่านใดสนใจก็มาชมหรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ เบอร์โทรก็ 086-102-6521 นะครับผม ครับงั้นก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ